คุณน่านสวัสดีค่ะใช่ใช่ย่าจิ้มไปด้วยน้องดาตอนที่ว่ามีไอ้น้ำปลาอะไรนั่นน่ะ ย่าก็จะใช้ทั้งน้ำปลาตาปลาหมึกน้ำปลาน้ำปลาอะไรนะเมกะเซฟแล้วก็ ปลาหมึกนี่นานๆก็จะใช้ทีมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วคราวนี้แต่ส่วนมากย่าจะใช้ไอ้เมกะเซฟ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวย่าชิมหน่อยว่า หวานเยอะหวานน้อย อืมกำลังดีถ้าใส่ ใส่เนื้อมะพร้าวไปด้วยยิ่ง หวานมันอร่อย พอเรา ทำกะทิกะทิก็จะขึ้นเหรอย่า มาใช่ใช่ถ้าสมมติว่าเราทำกับข้าวอย่างเงี้ย เราใช้กะทิใช่ไหมเราก็จิ้มไปที่ เราก็พิมพ์ไปคำว่ากะทิอย่างเงี้ยกะทิก็จะขึ้นให้เราทุกยี่ห้อเลย ขึ้นเลยแล้วเราก็จะจิ้มอันไหนมั่งที่เราจะเอามาใส่ในตะกร้าที่เราจะมาโฆษณานะ เราก็จิ้มกะทิกะทิอันไหนอ่ะมียี่ห้อโน่นยี่ห้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จิ้มไป แล้วคราวนี้เผื่อเราก็เผื่อว่ามี ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเราไปซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จิ้มไปแต่ว่าย่าก็ชอบ ใช้กะทิอร่อยดีอย่างเงี้ยมันเข้มข้นดีแต่ถ้าเราทำกับข้าวรสดีใส่รสดีอย่างเงี้ยเราก็โฆษณารสดีได้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ รสดีน้ำปลา หรือซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เดี๋ยวรอรอน้ำกะทิสุกสักแป๊บหนึ่งแล้วย่าจะใส่ถั่ว เพราะว่าถ้า ถั่วย่าสุกแล้วเนาะ อันนี้ย่าจะให้น้ำกะทิสุกสักหน่อย เพราะว่า ถ้าน้ำกะทิไม่สุกอะ เวลาเรา เราเก็บมันนานเงี้ยมันจะได้ไม่เสีย ใช่ค่ะใช่เราก็พิมพ์ไป มันจะมีให้เราพิมพ์ค้นหาร้านค้าเราจะมีโน่นมีนี่อย่างเราเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเอาเราก็พิมพ์คำว่ากล้องหรือขาตั้งกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่เราอะ ที่เราใช้อะที่เราใช้ของเราอะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราที่เราใช้ถ้าทำกับข้าวเราใช้รสดีเราก็พิมพ์คำว่ารสดีอะไรก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าที่ย่า ที่ย่า <laughs> ไปเรียนรู้มาก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ก็ย่าก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะเพราะว่า ก็มี ผู้รู้เขาก็บอกมาอีกทีเขาก็สอนย่ามาอีกทีก็ประมาณนี้แหละ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อันไหนที่ย่ารู้ย่าก็จะบอก อันไหนที่ย่าไม่รู้ย่าก็คือไม่รู้อะไรประมาณนี้นะ ย่าก็บอกไม่ได้ แต่ถ้าอันไหนรู้ย่าก็ อันไหนบอกได้ย่าก็จะบอก อันนี้น้ำกะทิก็เริ่มเดือดนิดหน่อยแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้ว นี่ย่าจะเอาน้ำตาลให้ละลายก่อน เพราะว่าย่าก็ไปเรียนรู้ที่กับเพื่อนๆกับพี่ๆเข้ามาเหมือนกันเนาะ เพราะว่าย่าบางทีอันไหนก็รู้นิดๆหน่อยๆ <laughs> อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าจะเบาแก๊สสักนิดนึง แล้วคราวนี้ย่าจะใส่ถั่วแล้ว ใส่ถั่วไปเลย ถั่วนี้ย่าต้มสุกเรียบร้อยแล้ว นะ ใส่ถั่ว ใส่ถั่วลงไป แล้วคราวนี้ย่าก็จะใส่เนื้อมะพร้าวนะคะ เนื้อมะพร้าวอันนี้ย่าขูดเอง นี่ย่าขูดเอง นี่นะคะ แล้วคราวนี้ย่าก็จะเพิ่มอีกสักหน่อย ไม่ได้ทักใครก็ต้องขอโทษนะคะ อันนี้มันใหญ่ ย่าก็จะเอากรรไกรตัดให้มันเล็กอีกหน่อย เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ พอดีลูกเขาเอามาจากศรีราชาเนาะ เขาเอามาให้ ย่าก็เลย นี่ แค่นี้ก็น่ากินแล้วเห็นไหม นี่ ว้าว เราไม่ต้องมีสาคูก็ได้ ไม่ต้องมีข้าวเหนียวก็ได้ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ น่ากินไหมน้องกาซ่า เอากี่ถุง เอากี่ถุง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ย